ยเป็นไงคนสวยโดนอุ้ม เห็นไหมดื้อมาก ดื้อมากโดนอุ้มเลย คนสวยของแม่โดนอุ้มเลยเห็นไหมเอ้ยอุ้ยอุ้ยอยากกระโดดมาหาแม่ใช่ไหมอยากกระโดดมาให้พี่สีไม่ปล่อย พี่สีปล่อยอุ้ยอ้อนพี่สีอ้อนพี่สีที่อยากลงบอกพี่สีสิหนูอยากลง ดูน้อง
มองหาสิ
บอกขาบอกขายายดวง
นม
พี่สี เออเดี๋ยวดูนมดูดัง
นมมีน้ำนี่นี่
มีนมแล้วผสมพันธุ์ได้แล้วนี่ อยากเห็นลูกมันเนาะเออละพอ
ไม่แต่ละคนระเบียงเขาอยากได้กัน
โอ้บอบอลูกมันมากมันไถผู้ใดตอนนี้ หาตัวก็เลี้ยงหาตัว มันส่วนมากมันลูกมันเยอะหรอกพี่สีสองสามตัวแค่นั้นแหละ
เออ
ดอลลาร์
เนี่ยบอกว่าถามยายสีก่อน
จ๊ะเอ
เพราะว่าต้องถามคนเลี้ยง ต้องถามคนเลี้ยง
จ๊ะเอ
เขาลูกมาก็จะเป็นแต่สร้างเนาะ
เป็นตาสร้างอยู่ ลูกมาก็พอดีฉันอยู่กับ
มันก็สิบ่ห่วงลูกมันเป็นอย่างเลย
โอ้มันก็เลี้ยงไว้ตรงนี้แหละสี่ห้าตัวจะเป็นอะไรไปเนาะดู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 เดี๋ยวปิ๊กก็ปิ๊ก
ห่วงร่องเบิ่งแหละตบหน้าผากเลย
ปิ๊กก็ปิ๊กก็ปิ๊กอุ้ยดอลลาร์น่ารักที่สุด หนูโตเป็นสาวแล้วใช่ไหมลูก เออ ดอลลาร์นี่ลูกสาวค่ะที่เมืองไทย นางโตขึ้น ปีที่แล้ว นางยังตัวเล็กๆ ยังดื้อยังซน แต่ตอนนี้ดอลลาร์เป็นสาวแล้ว ดอลลาร์คุยรู้เรื่อง ดอลลาร์คุยรู้เรื่องเออมาหาแม่ใช่ไหมลูกอุ้ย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 ขี้อ้อนมากเลย จะไม่ให้คุณแม่รักหนูได้ยังไงคะอืมเอ้ยเอ้ยขี้อ้อนจังเลย ไปไหนลูกไปไหนไหนไปดูนกสิลูกไปจับนกปะเออ ไปจับนกเออ โอเค เอามาแล้ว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 ไหนไหมไหมอ้าวมาแล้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 วโอ้ นี่ค่ะ ดูความน่ารักของดอลลาร์เออน่ารักที่สุดเลย อุ้ยอุ้ยหนูอยากอยู่ใกล้แม่ใช่ไหมลูกหืมอยากอยู่ใกล้แม่ใช่ไหม นี่ นี่ค่ะ ลูกสาวค่ะ ดอลลาร์ค่ะ นี่นางจะอ้อนอย่างนี้แหละ ปีที่แล้วตัวเล็กๆ พอมาปีนี้เริ่มเลยนี่เห็นไหมไอ้จ้าหนูสวยไหมหนูบอกสิ คุณแม่หนูสวยไหมเอามา <laughs> มุด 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 ไหนอวดหน้าหน่อยสิลูก ไหนนะ แม่ถ่ายกล้องหนูอยู่ ไหนอวดหน้าสิ อยากเห็นหน้าดิ ให้หนุ่มๆเห็นความสวยของหนูหน่อยเร็ว ให้หนุ่มๆเห็นความสวยของดอลล่าหน่อยเร็ว นี่เขาชอบเอาตัวมาอยู่ใกล้เรา ชอบมาอยู่ใกล้ๆ ตัวเขาจะต้องติดกับตัวเราเลย ทาสหมา เลี้ยงหมาก็รักหมาเหมือนลูก